สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ วันนี้ จะขอรีวิวศิษย์รักอีกนะคะ เด็กหญิงปุ๊บปั๊บนะคะ ตอนนี้ ได้ออกงานใหญ่แล้วคืองานสมโภช เชียงราย 760 ปีที่วัดฝั่งหมิ่นนะคะ เชิญรับชมต่อไปค่ะ
ขอสักการะพระธาตุเจ้า ดอยตุง
สาพระมรกตแก้วสูง เช่นสถิต เจียงไฮ้750 ปี พระบารมีมังราย มังกะลาเจียงไฮ้
ลงลำ ลานนา
เป็นเวียงใน เรื่องในล้านนา
เป็นสายนาคพัน บนวัด อาราม
ที่ทางงานยามสืบมาเป็นแก้วฟ้าเวียงงาม
เราอันอยู่นอกเชียงแสนเก่าแคว้นเมืองยวน
สมต้อง
ไปทาง
เป็นเวียงน้อยใหญ่น้ำกกน้ำสายนารา
น้ำลาน้ำหอมทางฟ้าดังสวรร
เพลงที่ใช้ฟ้อนในวันนี้นะคะ เป็นเพลงสมโภช 750 ปีเมืองเชียงรายค่ะ ประพันธ์คำร้องทำนอง โดยคุณกฤษชัยศิลบุญนะคะ เรียบเรียงโดยศุภฤกษ์ รื่นอุดม นักร้องมี 1คุณกฤษชัยศิลบุญ 2ววรัชยา 3แม่ครูจำปาแสนพรหม 4คุณจิรัตน์ทิวานาทองบ่อจรัส 5ครูวิรินทรานาทองบ่อจรัส 6คุณอนุชิตมณีชัยนะคะ ท่ารำในการรำครั้งนี้เป็นท่าฟ้อนรำจากบ้านรักรำไทย โดยยายบี้เสาวลักษณ์ชุมมัธยา ขอขอบคุณมากๆนะคะ
คุณแม่ครับน้องชื่อหยังก็ครับ
ปรลินแสงจันทร์เจ้า
ปอละลินแสงจันทร์โรงเรียนอย่างครับ
สิริมาเทวีเจ้า
สิริมาเทวีปอละลิน
ปรลินแสงจันทร์
ปอละลินแสงจันทร์
เจ้า
สวยค่ะ